ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> ที่พูด
ภารกิจครับ
ที่พูดไม่ออกเพราะว่าตอนนี้เหนื่อย
ตอนนี้เหนือครับ
ขึ้น
ภารกิจเราคืออะไรครับภารกิจเราครับ
ภู ภูอะไรนะครับภูบ่อบิดใช่ไหม
ผู้บอบิดค่ะ
คณะทททครับวันนี้มา เป็นวันที่สองแล้วนะครับมาขึ้นภูบ่อบิดที่จังหวัดเลย ตอนนี้ลังท้ายเขาครับขึ้นไม่ไหว ภูบ่อบิดสูงหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับ กว่าจะขึ้นไปถึงจุดชมวิวตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งร้อยเมตร
ฮะ
เหลือห้าร้อยครับผมพี่น้อง
พี่น้องครับ
ดูหน้าก็รู้ครับ เป็นเนินขึ้นเลยนะครับ
ฮะ
สี่ร้อย สี่ร้อยพี่น้องไม่ใช่ตังนะครับความสูงครับ
เอาไปก่อนเลยไปไปก่อนไปเมือง
มีโอกาสมาครับ มาทดสอบสมรรถภาพทางกาย
โอ้ย
สมรรถภาพขา กำลังใจนะครับ ทางชันมากนะครับ
แล้วจะมาบังคับอะไรแม่ลูก ก็อยากเลือกน้ำเลือก
อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะครับดูเส้นทางขึ้นนะครับ
จะจากนี้
ชันประมาณสี่สิบห้าองศาได้ครับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลูกสาว <laughs> ลูกสาวครับเขากันแม่ครับแม่เดินช้า
องค์โลกเขาได้ป่ะ
<laughs>
หัวเมื่อยบอกครับ
ผู้บบิดครับมาวัดใจกันดู นู่น ไปแล้วครับตอนนี้ผมลังท้ายก็แล้ว เป็นบรรยากาศทางขึ้นครับภูบ่อบิดนะครับจังหวัดเลย ชันจริงๆครับ อีกสี่ร้อยเมตรนะครับภูบ่อบิดเห็นป้ายแล้วครับ
ก็เห็น แต่ว่าภูเขาที่เขา
เอาคนผอมมาทรมานเนาะ
ฮะ
เอาคนผอมมาทรมาน <laughs>
เรื่องไม่ยังเหรอ
มาอยู่นี่สักเดือนหนึ่งเดินขึ้นเดินลงทุกวันทุกวันนี่ผอมแน่
อ๋อโอเค
เนี่ยครับสี่ร้อยเมตร สู้ครับพี่น้อง เอาภาพสวยๆมาฝากสมาชิกทททเรา มีโอกาสมาครับ มาเหนื่อยนะครับ <laughs> มีโอกาสมาเหนื่อยครับผม ไปแล้วครับนู้น
ลิฟต์รับ
ไปแล้วครับนู้น บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นต้นไผ่ นะครับตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะฮะ ว่าจะมาให้ทันช่วงพระอาทิตย์ตก น่าเสียดายครับ ขึ้นมาไม่ทันนะครับพระอาทิตย์ตกลงไปก่อน บรรยากาศดีครับ
ไม่ถึงแล้วแหละ
ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะครับ
หูอื้อแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ใครก็ได้ครับ ช่วยให้กำลังใจผมหน่อย ครั้งหนึ่งในชีวิต จะคิดอะไรมาก เหนื่อยก็พัก
กูคิดผิดหรือเปล่า อ๋อได้ครึ่งทางแล้วเนี่ย
เดินไปเดินมามันก็ได้ เขาเรียกว่าสัจธรรมในชีวิตเหมือนกันนะครับ บอกว่าเวลาอะไรก็ตามที่ทำ ทำให้เราเหนื่อยมาเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะครับมันก็ ถ้าเหนื่อยมากๆมันก็ต้องหยุดพักนะครับ เหมือนกับร่างกายเลยเหมือนกัน การดำเนินชีวิตเหมือนกันครับ พอๆกัน ต้องคิดอะไรมากครับตอนนี้เหลืออีกสามร้อยเมตรครับสู้ๆครับ พี่น้อง อันนี้น้องสาวครับชูมือสองนิ้วบอกว่า <laughs> ไอ้สองนิ้วนี่ไม่ใช่สู้นะ <laughs> หนูไปได้อีกแค่สองร้อยเมตรอย่างนี้วะ <laughs> นู่นครับบางคนไปนั่งรอแล้วนะครับผู้บ่าว อันนี้นั่งพักแล้วครับได้ครึ่งทางแล้ว เพิ่งมาถึงครึ่งทางนะครับ
จริงๆไม่ต้องรีบก็ได้หรอก
เพราะยังไงก็มืดอยู่แล้วแหละ
หน้ามืดอ่ะ มันจะหน้ามืดก่อนนะตะวันตะวันตกดิน
บรรยากาศดีครับเสียงนกร้อง คืนนี้สงสัยกินข้าวลิง
ฮะ
คืนนี้สงสัยกินข้าวลิงครับ ไม่มีแรงลงไป เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้ อีกสองร้อยเมตรนะครับ อีกสองร้อยเมตรถึงยอดนะครับแต่ตอนนี้เห็นว่า เขาให้ปิดยอดไว้ปิดไอ้ทางขึ้นไปด้านบนไว้ ให้ขึ้นได้แค่นี้ครับขึ้นได้เฉพาะจุดชมวิวตรงนี้ครับ สังเกตนะครับเสียงผมจะรัว ไหวไหมครับพี่น้อง
ถามตัวเองนี่ถามเรานี่
แล้วผมน่ะไหวไหม ใครก็ได้ ลงไปแล้วเอาข้าวขึ้นมาส่งผมหน่อยนะ ผมจะไม่ลงไปแล้ว โอ้โหมาแล้วครับตัวเล็ก เอาน้ำมาให้แล้วครับ โอ้ยใจดีจังเลยค่ะ
อันนี้มาแม่น้ำมา ให้แม่หิ้วมาถึงแม่น้ำอ่ะ